บีบแล้วก็ใช้มือลูบได้เลยนะครับ จะได้ทั่ว
เย็น
ใช่เจลโกนหนวดจะทำให้ลูกค้ารู้สึกเย็นนะครับ เย็นแล้วก็โกนลื่นแต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะแห้งไวนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ทำงานนานๆ หรือว่า โกนช้าเนี่ยก็จะไม่ค่อยเหมาะนะครับ ก็จะใช้อย่างอื่นไปแทนอย่างเช่น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมช่างต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะลายผมให้ ช่างยานะครับ เสียยานะครับ เสียยา ท่านเศรษฐีของเรานะครับ <laughs> เราจะเน้นแนวเส้นที่มันดูอ่อนช้อยนะครับ คิดก่อน เอาแล้วจบงานไม่ได้เอาแล้ว <laughs> จบลายยังไงดีวะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยอย่าเปิด นี่เราก็จะได้ลายแบบคร่าวๆแล้วทีนี้เราก็จะมาย้ำให้เส้นชัดขึ้น ทำไมเราต้องย้ำให้เส้นชัดขึ้นเพราะว่าเวลาเราลงมีดโกนนะครับมันจะได้ลงง่ายเราไม่ต้องไป ขูดให้ผมมันขาดคือเราแค่เดินตามรอยที่เราลงปัตเตอร์เลียนไว้เนี่ย ก็พอ ย้ำนะครับย้ำเส้นเดิมนะครับ ผมอยากให้เส้นด้านในเนี่ยคมนะครับผมก็จะคว่ำหน้าปัตเตอร์เลียนลง เห็นไหมเส้นก็จะคมชัด จากเส้นที่มันปูดๆเบี้ยวๆเนี่ยเราก็คว่ำหน้าปัตเตอร์เลียนมาแต่งเอานะครับ ตรงส่วนที่เราสร้าง ย้ำแนวเส้นให้ชัดเนี่ยตรงไหนที่เราอยากให้เส้นพลิ้วเส้นโค้งเนี่ยเราสามารถเก็บได้ตอนนี้
อันนั้นน่ะ
ไอเชลอะ
วันที่สอง
อืม จะบาดกันอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย
ยามาใส่เชล
นะ
ตรงไหนที่เราอยากจะ ย้ำเส้นโค้งนะครับโค้งไหนมันดูไม่สวยไม่ smooth เนี่ยเราสามารถมาย้ำได้ตอนที่เรา มาเก็บนะครับเก็บรายละเอียดหรือว่ามาย้ำแนวเส้นให้มันชัดได้นะครับ ย้ำเส้นเนี่ยให้มันชัดไปเลยนะครับ เพราะว่าลงมีดโกนจะได้ลงง่าย ไม่มีปัญหานะครับ เส้นตรงไหนที่มันปูดๆเบี้ยวๆไม่ชัดเจนเนี่ย เราสามารถใช้ปัตเตอร์เลียนของเราเนี่ย ทำให้มันชัดได้นะครับ จากได้ ลายเส้นเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาไล่เงานะครับ โดยเงาที่เราจะไล่นะครับ หรือว่าไล่เฟดเนี่ยเราจะไล่จากในออกมานอกนะครับ โดยเทคนิคนะครับ เราจะใช้มุมปัตเตอร์เลียนนะครับ เดินตามแนวเส้น เดินตามแนวเส้น อย่างนี้ แล้ววางปัตเตอร์เลียนเฉียงอย่างนี้นะครับ เฉียงแล้วลากตามแนวเส้นออกมา ส่วนที่ยากที่สุดก็น่าจะเป็นช่วงที่เรา ไล่เฟดบนลงล่างนะครับ ปกติเราจะไล่ล่างขึ้นบน เนี่ยตรงช่วงนี้เราจะไล่บนลงล่างนะ เราก็จะวางปัตเตอร์เลียนลอยๆแล้วค่อยไปแนบด้านบนนะครับ ให้ปัตเตอร์เลียนกินผมด้าน ล่างนิดนึง วางตามแนวเส้นนะ โอ้โห อันนี้ ไล่จากล่างขึ้นบน บนลงล่างนะ ยากอยู่ เวลาเราไล่เงานะครับ หรือว่าเราไล่เฟดเนี่ย พยายามให้เหลือเนื้อผมตรงนี้ไว้นะครับ ที่เราทำเส้น อย่าทำให้มันทะลุนะ มันจะไม่สวยนะครับ ลายมันจะขาด เราก็จะไล่เข้าตามช่องนี้ นี่ที่เราเว้นไว้นะ ส่วนเราจะไล่ไปทางไหนเนี่ยอยู่ที่ ไอเดียแล้วก็จินตนาการช่างเลยนะครับ มัน ไม่ถูกไม่ผิดนะครับ อยู่ที่เราอยากจะไล่ไปทางไหน นี่คือเบอร์0นะครับ แล้วก็เราก็จะสไลด์ฟันเป็น0สไลด์ฟันนะครับ เพื่อมาต่อ เหมือนเราไล่เฟดนะครับ สเต็ปจะเหมือนกัน ไล่ให้เป็นเงา เวลางานออกมาก็จะเหมือนเราระบายสีนะ จากดำเข้มนะครับ ค่อยๆจาง จากลายเส้นธรรมดามันก็จะได้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ไล่เข้าตามช่องนี้นะ ช่องนี้ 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 ช่องนี้นะครับ ส่วนตรงลายเส้นเนี่ย เราจะเว้นไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ลายมันขาด ขั้นตอนนี้จะเหมือนการระบายสีนะครับ ให้เราจินตนาการเหมือน ตอนเราแรงเงานะครับ เงาต้องสะท้อนลงมาด้านล่าง ลายของเราจะดูมีมิติเพิ่ม มากขึ้นนะครับ มันก็จะดูมีราคามากกว่าลายเส้นธรรมดา วิธีนี้ยังสามารถเอาไปไล่เฟดได้นะครับ ไล่เฟดได้ด้วยเวลาเรา อยากจะเก็บขอบตรงนี้ เราตะแคงปัตเตอร์เลียนสมมุติขอบเบอร์0เราอยู่ตรงนี้ เราตะแคงปัตเตอร์เลียนแล้วลากตามแนวขอบเบอร์0แล้วเผยอหน้าฟันปัตเตอร์เลียนให้ตั้งฉากนะครับด้านบนจะถูกกิน ด้านบนปัตเตอร์เลียนเนี่ยจะกินผมน้อยน้อยลงเรื่อยๆนะครับส่วนที่กินเยอะก็คือส่วนมุมที่เราแนบนะครับ ใกล้จะเนียนแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเบอร์ 1นะครับเบอร์1มาไล่เก็บขอบอีกทีนึง นี่นะครับเบอร์1นะ ลายนี้จะยิ่งเด่นนะครับ เวลาเราไล่เฟดหรือว่าไล่เงานะครับ ช่วงที่ลูกค้าเดินออกแดดนะ ออกไปในที่กลางแจ้งอย่างนี้นะครับ ลายจะเด่นมากๆตรงส่วนที่เราไล่เงานะครับ อยู่ในร้านก็จะมองเห็นเงา ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าออกแดดเนี่ยเงาจะชัดเจนมากๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการลงมีดโกนนะครับ โดยผมจะใช้เจลโกนหนวดนะครับ มาทาบริเวณรอบๆ แล้วก็ค่อยลงมีดโกนนะครับ เราบีบไปเลย บีบแล้วก็ใช้มือลูบได้เลยนะครับ จะได้ทั่ว
เย็น
ใช่เจลโกนหนวดจะทำให้ลูกค้ารู้สึกเย็นนะครับ เย็นแล้วก็โกนลื่น แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะแห้งไวนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ทำงานนานๆ หรือว่า โกนช้าเนี่ยก็จะไม่ค่อยเหมาะนะครับ ก็จะใช้อย่างอื่นไปแทน อย่างเช่นพวกครีมนวดผมอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยมันจะค่อนข้างแห้งไวนะ เนี่ยเย็นไม่แสบ ถ้าไม่ตัด สำหรับใบมีดโกนที่เราใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นใบมีดโกนGillette นะครับ ใบมีดโกน Gillette จากสหรัฐอเมริกานะครับ หักใบมีดหักง่ายนะครับ ใบมีดเป็นใบมีดที่บางเฉียบนะครับ ทำให้เราโกนลื่นไม่สะดุดนะครับ แล้วก็ ตัวใบมีดของเขาเนี่ยผ่านการเคลือบสารนะครับ เกรดพรีเมียม ตามมาตรฐานแบรนด์ Gillette จากสหรัฐอเมริกานะครับ ทำให้ลดอาการแสบระคายเคืองผิวหนังหลังจากการใช้งานหรือว่าการโกนให้ลูกค้าได้ดีนะครับ ลงมีดโกนนะครับ เส้นจะได้ชัดคมสวยนะครับ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เนื่องจากลายของเราเนี่ย มีการไล่เงานะครับ หรือว่าไล่เฟดเป็นเงาสะท้อนออกมา ลายมันจะดูมีมิติฉีกไปในระดับหนึ่งแล้ว พอเราลงมีดโกนเข้าไปลายก็จะยิ่งโดดขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าจะเป็น แนวเส้นที่ชัดและก็คมนะครับ ชัดเจนนะครับ ประมาณนี้ เห็นชัดไหมเอ่ย เห็นอยู่ใช่ไหม เนี่ย ตรงนี้นะตรงนี้นะ อันนี้คือ งานเป็นงานแบบเขาเรียกว่าอะไรงานเฟดอย่างเดียวนะครับ ก็คือเราจะไล่เงาโดยใช้แนวผมธรรมชาตินะครับ เป็นเงาสะท้อน เราจะไม่ใช้งานนี้ไม่ได้ใช้ดินสอเขียนคิ้วหรือว่าเป็นสีระบายนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานผมแท้ๆเลย เงาก็จะประมาณนี้ เพราะว่าผมลูกค้าเขาหนาด้วยนะครับ ก็เลยทำให้เงามันชัดนะครับ แล้วก็บวกกับลายเส้นที่เราลงมีดโกนเนี่ย มันชัดเจนเส้นมันคมชัดอยู่แล้วนะครับทำให้งานมันเด่นชูโลงขึ้นมาอีกนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ